ไปฟังสักนิดสิครับว่านาทีนั้นคุณอนุทินตอบเรื่องปรับครม.
มา
เงื่อนไขที่ตอกฝาโลงเลยไหมคะอันนี้
เงื่อนไขว่าอะไร
ยังไงก็ต้องมหาดไทยอย่างเดียวมาเปลี่ยนไม่ได้
ณขณะนี้นอกจากว่าโอเคจะมีทางใหม่ reshuffle ใหม่หมด คลุกใหม่หมดคุยกัน ไม่แยกคุยคุยกันเลย นะพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้จะเอายังไงอันนั้นเราก็มีเหตุมีผลนะผมก็ไม่ใช่เป็นคนดื้ออะไรนี่
คุณอนุทินพูดชัดเจนณขณะนี้ผมไม่คืนเก้าอี้มท.1
ค่ะ อืม
ถ้าจะเอาคืนผมก็ต้องถอยไปเป็นฝ่ายค้านเว้นแต่
อืม จะมีทางใหม่หรือใหม่ที่ใช้คำว่า reshuffle ก็คือเหมือนมาฟอร์มทีมครม.ใหม่หมดอะมาคุยกันใหม่อะ
เหมือนย้อนกลับไปนับหนึ่งครม.อิงกันใหม่
อืม ใช่ค่ะ reshuffle
ใครจะร่วมรัฐบาล จะจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี
ยังไง
กันอย่างไร
มาเกลี่ยกันมามาคุยกันมาเริ่มคุย
ถ้า reset แล้วนับหนึ่งกันใหม่จริงๆยอม
คุยได้